รายการนี้สนับสนุนการจัดทำโดย GROOV Store groov.store The Creative Gadget Store in Thailand, Hong Kong and New Zealand.
สวัสดียามเช้านะครับในเวลาเมืองไทย วันนี้ผมตัดสินใจมาไลฟ์เพื่อรีวิวการย้ายประเทศหลังจาก 3 ปีนะครับเป็นการตัดสินใจรีวิวที่ค่อนข้างจะฉุกละหุกเนื่องจากว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยประมาณชั่วโมงกว่าๆเนี่ยคุณแม่กับน้องชายผมจะ landing ที่เมืองไครสต์เชิร์ชนะครับที่ผมอยู่ตอนนี้เป็นการเจอกันในรอบ 3 ปีกว่าๆที่ผมเพิ่งย้ายประเทศมา แล้วก็อีกเดือนข้างหน้านะครับคุณภรรยาผมก็จะคลอดลูกนะครับทำให้มันมีความเป็นไปได้อย่างมากที่ผมจะจัดรายการน้อยลงนะครับคือมีเวลามาจัดรายการน้อยลง ทั้งกรณีแม่กับน้องชายมาอยู่ที่บ้าน แล้วก็มีสมาชิกในบ้านคนใหม่ ผมเลยคิดว่าโอกาสที่จะมาทำ live stream ในเหมือนเดิมเนี่ยบ่อยๆเนี่ยน้อยลง แต่พยายามจะไม่ให้หายไปนะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมชีวิตของ Creative Life ตอนนี้ ทีนี้ผมมานั่งคิดดูว่าการย้ายประเทศมาเนี่ยจริงๆแล้วเวลาเราพูดในช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะมี bias ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันเป็นช่วง phase ของการที่เราแบบเพิ่งย้ายมา แล้วเราก็อาจจะมีด้านดีๆอยู่เจอได้ดีเยอะคือหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศใหม่นะครับเมื่อเทียบกับประเทศไทยที่เราอยู่เนี่ยมันก็จะมีข้อดีเยอะแยะไปหมดนะฮะแต่ทีนี้หลังจาก 3 ปีโดยที่ไม่ได้กลับเมืองไทยเลยเนี่ยผมมานั่งรีวิวชีวิตย้อนหลังผ่านการดูรูปถ่ายที่ตั้งแต่เรา landing มานะครับไปจนถึงการที่เราใช้ชีวิตอยู่นะครับไปจนถึงปัจจุบันเนี่ยที่ผมค่อนข้างยอมรับว่าชีวิตมันลงตัวมากๆแล้วนะครับมันเลยทำให้เราเห็นอะไรบางอย่างว่ามันมีจุดเปลี่ยนสำคัญในอันนึงจุดเปลี่ยนที่เรารู้สึกว่าเราเขาเรียกอะไร settle down นะครับหรือการที่เราแบบลงตัวเรารู้สึกว่าเราไม่ได้คิดถึงการกลับไปอยู่เมืองไทยอีกเลยนะครับคือเหมือนถึงว่าตื่นในแต่ละวันเนี่ยเราค้นพบว่าเนี่ยคือบ้านของเราละเรารู้สึก comfortable หรือว่าแบบคุ้นชินหรือสบายใจกับการที่เราอยู่บ้านใหม่นะครับผมก็เลยจะมาแชร์ให้ฟังคร่าวๆนะครับไม่ใช้เวลาไม่มากเกี่ยวกับว่ามันเริ่มยังไงบ้างนะฮะคือไอเดียการย้ายประเทศของผมเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างฉุกละหุกเท่าไหร่นะฮะจริงๆแล้วมันเคยเกิดขึ้นในก่อนที่ผมเพิ่งเรียนจบนะครับโดยตอนนั้นเนี่ยจุดประสงค์แรกเลยคือการเรียนต่อนะครับคือผมไม่ใช่นักเรียนที่ดีเท่าไหร่นักคือเคยเรียนเก่งตอนเด็กแต่ว่าพออยู่ในยุคมัธยมขึ้นมัธยมเข้าสู่มหาลัยเนี่ยผมค้นพบว่าตัวเองเป็นหนึ่งในคนที่เหนื่อยล้าจากการเรียนหนังสือเพราะว่าระบบไทยเนี่ยเขาพยายามยัดเด็กจับเด็กไปนั่งในห้องนะฮะในอนุบาลนะครับผมเรียนอนุบาล3ปีประถม6มัธยม6มหาลัยอีก4นะครับถึงช่วงเวลามหาลัยในช่วงมา 14-15เนี่ยผมเริ่มเบื่อชีวิตในห้องเรียนละคือไปโรงเรียนเนี่ยเหมือนสำหรับผมนะมันเหมือนเป็นการเข้าคลับคือไปเจอเพื่อนฝูงไปเตะฟุตบอลนะครับไปเล่นนู่นเล่นนี่กันนะฮะแล้วก็รอเวลาหลังเลิกเรียนเพื่อจะไปเล่นเกมกันหรือว่าเตะฟุตบอลกันคือชีวิตมัธยมผมเริ่มที่จะเหนื่อยการเรียนหนังสือแต่เนื่องจากว่าค่านิยมบางอย่างเกี่ยวกับการเรียนของคนไทยเนี่ยเนื่องจากว่าเขานิยมให้เด็กเนี่ยต้องเข้ามหาลัยให้ได้นะครับคือใครเข้าไปเรียนมหาลัยได้เนี่ยพ่อแม่ก็จะรู้สึกเชิดหน้าชูตานะครับมันเป็นความกังวลร่วมกันระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่สุดท้ายผมก็ต้องกัดฟันเรียนต่ออีกนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้ จบมหาลัยให้ได้เข้ามหาลัยให้ได้ก่อนแล้วก็เรียนจบมหาลัยให้ได้แล้วก็จะออกไปทำงานนะครับแต่ระหว่างที่จบมหาลัยเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเรียนหนังสือเท่าไหร่นะต้องยอมรับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีไอเดียบางอย่างที่ก่อร่างสร้างตัวมาคือผมชอบเกี่ยวกับดนตรีแล้วก็เทคโนโลยีมากๆผมเพิ่งได้จับอินเทอร์เน็ตคอมพิวเตอร์ตอนช่วงมหาลัยปีหนึ่งเท่านั้นแต่ตอนปี4เนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบทางไหนมากๆแล้วอยากจะไปทางนั้นต่อก็ปรากฏว่าเมืองไทยไม่มีให้เรียนนะตอนนั้นต้องไปศึกษาที่ต่างประเทศก็เป็นไอเดียที่จะเรียนแต่ปรากฏว่าสาขาที่ผมจะไปเรียนเนี่ยมันใช้เงินค่อนข้างเยอะนะครับมันใช้เงินสำหรับการเรียนปริญญาโทในหลักสูตรประมาณ2ปีจบมันใช้ปีละล้านกว่าๆ2ล้านซึ่งเป็นไปไม่ได้สำหรับเด็กจบใหม่ตอนนั้นที่จะมีเงินเพื่อจะไปส่งตัวเองเรียนนะฮะคือต่อให้มีทุนการศึกษามาเนี่ยคุณก็ต้องมีเงินที่จะพาตัวเองไปแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นก่อนตอนนั้นผมก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรก็ยังไม่ต้องไปเรียนต่อก็ได้ก็ทำงานเก็บสร้างเนื้อสร้างตัวต่อก็บอกว่าเพื่อนก็มาชวนทำบริษัทเกมในช่วง20 23 24เพื่อนก็มาชวนทำบริษัทเกมบ้างแล้วผมก็พยายามที่จะเอาตัวรอดด้วยการทำงานแล้วก็หาความรู้ไปในตัวนะครับแล้วก็พยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวช่วงเวลา20กว่าๆพอเข้า30ปุ๊บผมตั้งธุรกิจอันนึงนะครับธุรกิจ GROOV นี่แหละที่จะเป็นตัวผลักดันผมมาก็เลยกลายเป็นว่าพอตั้งธุรกิจคนที่มีธุรกิจจะรู้ดีว่าช่วงแรกของการตั้งธุรกิจมันยากนะครับมันต้องพยายามทำงานเยอะมากทำทุกอย่างนะครับเพื่อผลักให้มันไปต่อให้ได้ดังนั้นเนี่ยไอเดียการย้ายประเทศเนี่ยมันค่อยๆหายไปแต่ผมใช้วิธีการเดินทาง backpacker เนี่ยเดินทางไปทั่วโลกหลายๆทวีปในโลกใบนี้แทนเพื่อชดเชยสิ่งที่ย้ายประเทศไปไหนไม่เป็นไรก็ใช้การเดินทางไปดูโลกไปดูบ้านเมืองสังคมอื่นเขาอยู่ยังไงนะครับตอนนั้นน่ะเก็บไอเดียบางอย่างว่าเฮ้ยสังคมไทยเนี่ยมันล้าหลังยังไงบ้างนะครับสังคมอื่นที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยมันไปถึงไหนแล้วตอนนั้นผมก็คิดก็เก็บรายละเอียดนะฮะรวมถึงการอ่านหนังสือในคิดไอเดียต่างๆเกี่ยวกับทั่วโลกว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะอ่านประวัติศาสตร์ไทยประวัติศาสตร์ยุโรปอะไรเงี้ยเพื่อเก็บไอเดียว่าไอสังคมอื่นเนี่ยเขาอยู่ยังไงแล้วเขาเป็นมายังไงเขาถึงมาถึงจุดนั้นได้นะครับแต่จุดสุดท้ายเลยเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าอยู่ต่อไทยต่อไม่ได้เนี่ยคือเรื่องของสภาวะอากาศนะคือการเมืองก็เรื่องหนึ่งคือการเมืองก็แย่แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ไหวละแต่สภาวะอากาศเนี่ยคือก่อนที่ผมจะมีลูกสาวคนแรกเนี่ยรู้สึกว่าเมืองไทยอากาศมันแย่มากนะครับมันอยู่ไม่ได้อะตอนนั้นออกจากบ้านเนี่ยผมต้องใส่หน้ากาก PM 2.5 นะครับเพื่อจะไปยิมไปอะไรเนี่ยใส่ตลอดแล้วนะครับแต่พอมีลูกสาวออกมาเนี่ยมันเลยเห็นชัดว่าเด็กทารกเนี่ยพอเขาโดนฝุ่นเขามีผื่นตามตัวนะฮะผมเลยรู้สึกว่าสภาวะเมืองไทยตอนนั้นเนี่ยมันอยู่ไม่ได้แล้ว unlivable แล้วมันไม่ใช่สภาวะที่เด็กคนหนึ่งจะโตมาอย่างมีคุณภาพอันนี้ไม่นับเรื่องการศึกษาเรื่องอะไรก็เลยตัดสินใจว่าต้องย้ายแหละต้องย้ายที่จุดหนึ่งก็เลยเริ่มตะเวนไปดูบ้านเมืองอื่นก่อนนั้นพา มันมีเหตุผลว่าผมต้องพาลูกสาวเนี่ยออกไปดูออกไปหลบฝุ่นที่ต่างประเทศก่อนนะฮะแต่ระหว่างนั้นเนี่ยผมก็ได้มานิวซีแลนด์แล้วก็มาลองเที่ยวมาอยู่เป็นเดือนนะฮะเดือนครั้งแรก1เดือนจาก7วันครั้งแรกเลยก่อนที่ไม่มีลูกเนี่ยมา7วันชอบมากนะครับชอบสภาวะอากาศชอบถึงขั้นที่ว่าตอนจะกลับบ้านเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากอยู่ที่ที่มีภูเขาแล้วมี lake ใหญ่ๆเพื่อให้ชีวิตมันดูแบบ refreshing แล้วสุดท้ายเนี่ยพอมาอยู่มาทดลองเที่ยว1เดือนตอนลูกสาวอายุประมาณ10เดือนนะครับก็รู้สึกว่ามันน่าอยู่แหละมันไม่ต้อง มันควรจะให้เขาโตในสิ่งของเราแบบนี้นะครับก็เลยกลับไปตั้งหลักเพื่อจะเตรียมพร้อมที่จะมาอีกรอบนึงแต่ระหว่างเนี้ยเพลินเมืองไทยมีฝุ่นช่วงปลายปีนี้เลยเป็นปี 2018 นะครับ 2018 เมืองไทยมันมีฝุ่นแล้วผมรู้สึกว่าก็ต้องพาลูกหลบออกไปก่อนนะครับพาไปดูประเทศต่างๆเช่นฮ่องกงนะที่ผมจำได้นะฮ่องกงมาเก๊านะครับอ๋อในกระตุกเป็นช่วงๆขอบคุณมากครับคุณวิกนะครับที่เตือนคือเน็ตบ้านผมมันพยายามซ่อมแล้วก็ยังมีปัญหารอฟังถ้าใครคนพบว่าฟังกระตุกเนี่ยรอฟังแบบพอดแคสต์ที่หลังได้นะครับต้องขออภัยเรื่องเทคนิคนะฮะทีนี้ระหว่างนั้นเนี่ยพาภรรยากับลูกเนี่ยออกไปไต้หวันไปหลบฝุ่นไป14วันนะครับเต็ม max ของวีซ่ามาเลยนะครับแล้วก็ไปญี่ปุ่นนะครับอันนี้ไปเที่ยวกับครอบครัวช่วงสงกรานต์แล้วก็ไปสหรัฐอเมริกาอันนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยจริงจังหน่อยคือพยายามจะไปดูว่าถ้าจะไปอยู่สหรัฐอเมริกามันอยู่ได้ไหมเพราะว่าตอนนั้นผมมีพวกซัพพลายเออร์เนี่ย partner ธุรกิจเนี่ยอยู่ที่สหรัฐหลายหลายหลายกลุ่มนะฮะคือถ้าเราอยู่เนี่ยเราก็จะมีโอกาสทางธุรกิจง่ายหน่อยในแง่ที่ว่าเราจะไปหาอะไรเพิ่มเติมได้ต่อยอดได้นะครับแล้วก็จากสหรัฐอเมริกาก็ยังกลับมาดูสิงคโปร์ใกล้บ้านนั่งแล้วก็กลับมาฮ่องกงอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะบินมานิวซีแลนด์รอบนี้นะครับตอนที่บินมาเนี่ยมันไม่ได้ตั้งใจว่าจะย้ายทันทีนะครับคือเป็นการมองว่าถ้าเราอยู่สัก3เดือนมันจะได้ไหมเราแค่3เดือนก่อนเพราะว่ามาเพื่อทดลองอยู่แล้วก็ยังกลับไปเพื่อตั้งหลักอีกรอบหนึ่งคือผมพยายามจะให้ process มันไม่ดูแบบ instant อ่ะคือมีเขาเรียก smooth transition อ่ะคือให้มันเป็นไปอย่างลื่นๆนุ่มๆนะฮะนุ่มนวลนะฮะแต่ปรากฏว่าพอไปอยู่แล้วเนี่ยมันพอถึงโปรแกรมจะกลับบ้านเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นช่วงปลายปีเหมือนเนี้ยแบบนี้เลยนะครับของปี 2019 นะครับคุณพบว่าถ้ากลับพาลูกกลับไปก็ไม่เจอฝุ่นอีกก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวรอ extend อีกนิดนึงก็ได้แล้วไหนๆก็มันจะมีแผนอยู่ระยะยาวแล้วก็เลยคุยเรื่องบ้านดูเรื่องบ้านที่อยู่ไว้แต่ถ้าคุณจะบอกเขาว่าถ้าคุณจะเข้ามาอีก6เดือนเนี่ยมันไม่ work เขาไม่มีใครอยากรับเรา คือมันไม่มีทางที่เราจะไปบอกเขาว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะมาอีก6เดือนนะแล้วเขาจะกักไว้ให้เรามันไม่ใช่เพราะว่าเขาก็ต้องใช้ property ของเขาเนี่ยในการหาเงินเหมือนกันนะครับก็เลยตัดสินใจที่จะจองบ้านแล้วก็อยู่เช่าบ้านอยู่ระยะยาวไปแล้วก็เลยต่ออายุตั๋วไปนะครับจากเดือนจะกลับเดือน November นะครับของปี 2019 เนี่ยก็เลยต่อตั๋วไปกะว่าจะเข้าสู่หน้าฝนก็คือเดือนเมษก็คือเดือนพฤษภาของปีถัดไปก็คือปี 2020 เพื่อจะกลับบ้านและเมืองไทยจะไม่เจอฝุ่นในช่วงเวลานั้นนะกะไว้แล้วกะทุกอย่างแผนปรากฏว่าพอถึงเวลาจริงๆไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะฮะช่วงมกราเนี่ยเริ่มมีข่าวลือเกี่ยวกับไวรัสโคโรนาเนี่ยโควิดตั้งแต่มกราที่จีนระบาดแล้วผมก็รู้ว่าคนจีนก็เดินทางไปทั่วโลกตอนนั้นนะคนจีนก็นิยมไปเที่ยวช่วงตรุษจีนช่วงอะไรพอกุมภาเนี่ยอาการเริ่มวิกฤตและเริ่มหนักแล้วเริ่มมีข่าวว่ามีคนล้มที่อู่ฮั่นเยอะมากนะครับแล้วก็ผมก็ช่วงเวลานั้นเนี่ยผมก็เดินผมก็ไปเที่ยวในตัวเมืองไครสต์เชิร์ชผมก็ดูว่ามีคนนักท่องเที่ยวเยอะไหมก็บอกว่านักท่องเที่ยวก็ยังเยอะนะครับนักท่องเที่ยวจีนเต็มไปหมดนะฮะพอถึงมีนาคมเริ่มมีการประกาศปิดประเทศหลายๆประเทศแล้วนิวซีแลนด์เป็นหนึ่งในประเทศแรกๆเหมือนกันที่ปิดประกาศตัดช่องทางการบินจากจีนมาเลยก่อนแล้วก็ไม่รับคนเข้าเพราะปรากฏว่ามันมีเคสที่มีพยาบาลของนิวซีแลนด์เนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศนะฮะแล้วกลับมาเขาต้องไปดูแลบ้านคนพักคนชราเนี่ยบ้านคนแก่คือจะบอกว่าบ้านพักคนชราที่นี่มีเยอะมากนะเพราะว่า คนที่นี่นิยมพออายุเริ่มเยอะแล้วเนี่ยความเหงาเนี่ยทำให้คนมารวมตัวกันนะฮะเพื่อหาคุณภาพชีวิตที่ดีตอนช่วงบั้นปลายชีวิต ก็ปรากฏว่าไอพยาบาลเนี่ยติดโควิดมาจากต่างประเทศ แล้วไปติดคนแก่ที่นี่ตายประมาณ 3-4 คน คือเนื่องจากว่าเป็นคลัสเตอร์ในบ้านพักคนชราก็เลยตายกันเยอะหน่อยนะครับมันก็เลยปิดนิวซีแลนด์ก็เลยเป็นหนึ่งในประเทศที่ปิด shutdown ผมคิดว่าหลาย ๆ ประเทศก็ปิดพร้อมๆกันใกล้ ๆ กันในช่วงเวลาใกล้กันพอมีประเทศหนึ่งกล้าปิดแล้วเขาก็เลยกล้าปิดกันเป็นโดมิโนอ่ะมันเลยแผนการเดินทางกลับประเทศไทยตอนนั้นก็เลยหยุดไปก่อนเลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความไม่แน่นอน ทางสังคมโลกแล้วเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยเห็นการปิด border ของหลายๆประเทศพร้อมๆกันในโลกนะครับช่วงเวลานั้นเนี่ยผมอยู่ในใช้วีซ่าแบบเขาเรียกอะไรชั่วคราวเป็นนัก visitor visa อยู่มีแค่ภรรยาคนเดียวที่เป็น permanent resident นะครับผมทำงานไม่ได้เพราะว่าทำงานที่นี่ไม่ได้เพราะว่าวีซ่าไม่อำนวยให้ แล้วปรากฏว่าพอมัน close border แล้วเนี่ยไอการค้าขายผมเนี่ยที่มันเกี่ยวข้องกับการส่งของข้ามประเทศเนี่ยมันก็มีปัญหามันไม่เหมือนเดิมผมเลยเจอความไม่แน่นอนหลายอย่างในเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ต้องยอมรับว่าปี 2020 ที่หลายๆคนเกิดโควิดทั่วโลกเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ลำบากกันนะฮะคือมันมีคือการคนที่ทำอีคอมเมิร์ซเนี่ยมันมีความโชคดีอยู่อย่างหนึ่งคืออย่างน้อยอีคอมเมิร์ซเนี่ยมันยังมีช่องทางการขายเนี่ยไปต่อ มันมีหลายๆ segment นะที่เหมือนแย่ไปเลย แต่ถึงกระนั้นเนี่ย segment อีคอมเมิร์ซก็มีผลกระทบบ้างนะฮะตั้งแต่เรื่องการขนส่งที่มีปัญหาแพงราคาแพงขึ้น แล้วก็พอของมันไม่มาตามนัดเนี่ยยอดเงินที่เราจะได้เนี่ยการขายของเนี่ยมันก็น้อยลง มันก็เลยมีปัญหาเป็นทอดๆไม่ใช่ว่ามีปัญหาเลย ปี 2020 เป็นปีที่มีปัญหา แล้วผมไม่ได้กลับบ้าน ผมไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีอะไรขึ้น จะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยประเทศไทยก็มีปัญหาหนึ่งคือเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนที่ว่าหมายถึงช่วงปลายปีนะที่ว่าวัคซีนเนี่ยของไทยเนี่ยมันไม่ให้วัคซีนตัวที่มันถูกต้องอ่ะมันเป็นวัคซีนตัวของจีนมาเนี่ยซีโนแวคผมไม่รู้ถ้ากลับไทยช่วงเวลานั้นเนี่ยแล้วพาลูกกลับมาตอนกลับขากลับมานิวซีแลนด์ต้องมีการกักตัวอีกอะไรอย่างนั้นซึ่งมันเลยเป็นเรื่องที่ out of question คือเราไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้นะครับก็เลยตัดสินใจไม่ไปแล้วที่บ้านก็ไม่สนับสนุนให้ผมกลับบ้านในวันนั้นด้วย ก็เลยอยู่ยาวต่อไปไอ้ความอยู่ยาวในแรกๆมันเป็นความกังวลอยู่ว่ายังไงวะเพราะเราไม่แน่นอนงานธุรกิจก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ งานก็ทำไม่งานที่นี่ก็ทำไม่ได้แต่สุดท้ายเลยพอเข้าสู่ช่วงปลายปีเนี่ยมันเริ่มเห็นภาพบางอย่างคือผมเป็นคนที่ทำงานต้องมี resource นะฮะหมายถึงว่าอุปกรณ์การทำงานเนี่ยเยอะนะครับตอนอยู่ไทยเรามีทุกอย่างเราซื้อทุกอย่างรอไว้ละแต่พอย้ายประเทศเนี่ยมันไม่มีอุปกรณ์พวกนั้นมันไม่มีเลยมันไม่มีเลยก็เลยค่อยๆสะสมนะครับจากเริ่มมีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับโต๊ะทำงานก็ไม่มีก็ค่อยๆสะสมค่อยๆซื้อซื้อซื้อจนช่วงปลายปีของ 2020 ผมรู้สึกว่าชีวิตเริ่มลงตัวระดับหนึ่งละคือของที่ผมเคยใช้เคยมีเนี่ยซื้อใหม่บ้าง หรือว่าให้ทีมงานที่ไทยส่งกลับมาให้ผมบ้างที่นี่ ก็เป็นช่วงที่ผมเริ่มลงรู้สึกลงตัวระดับหนึ่งละจนกระทั่งข้ามปีมา 2021 นะครับผมไม่อ่านไดอารี่ย้อนหลังผมมันมีอยู่วันหนึ่งที่ผมได้ไปทำงาน ต้องอธิบายนิดนึงก่อนตอนที่ผมจะย้ายประเทศมาเนี่ยจากก่อนเมื่อก่อนเนี่ยผมกับภรรยากับลูกเนี่ยก็ยังมีคุณแม่ผมนะคอยช่วยเลี้ยงลูกบางทีผมก็สามารถที่จะไปทำงานที่นู่นที่นี่ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลมากแต่พอย้ายประเทศมาปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าเราไม่มีใครนะครับก็เลยกลายว่าผมกับภรรยากับลูกเนี่ยต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลานะครับอาจจะมีสลับไปธุระกันบ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันทำให้การทำงานของผมเนี่ยมันหายเวลาหายไป ซึ่งเราโทษใครไม่ได้เพราะว่าเราพาตัวเองมาอยู่จุดนี้เอง ก็มันมีอยู่จุดหนึ่งที่พอชีวิตเริ่มลงตัวแล้วเนี่ย ผมได้มีพอลูกก็โตขึ้นมาประมาณ2ขวบกว่าแล้วผมก็รู้สึกว่าผมมีเวลามานั่งเขียนบันทึกรายละเอียดถึงเห็นว่ามันใช้เวลาประมาณ1ปีอีก5เดือนหรือช่วงกุมภาพันธ์ปี 2021 ที่ผมรู้สึกว่าชีวิตมันกลับสู่จุดที่แบบเฮ้ยเราตื่นขึ้นมาแล้วเราไม่ต้องคิดถึงเรื่องเมืองไทยละไม่ต้องคิดถึงว่าเมืองไทยเราจะกลับมาเมื่อไหร่ละแล้วเราสามารถที่จะทำงานจากที่นี่ได้เลยนะครับก็เลยเป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าชีวิตมันลงตัวมากแล้ว 2021 นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยผมก็กลับมาโฟกัสเรื่องธุรกิจนะครับแล้วมันมีความตลกอยู่อย่างหนึ่งคือหลังจากจุดที่ผมรู้สึกว่าชีวิตมันลงตัวไม่นานเนี่ยทางรัฐบาลนิวซีแลนด์เนี่ยก็ส่งจดหมายมาอีเมลนะครับบอกว่าผมวีซ่าผมผ่านก็เลยกลายว่าจุดนั้นน่ะเป็นจุดที่ผมคือพูดง่ายๆคือเขายอมรับเราเป็น resident แล้วเราก็สามารถที่จะอยู่อย่างไม่จำกัดแบบคือตามหลักการของ resident นั่นคือว่าคุณสามารถอยู่โดยที่ไม่ต้องไปไหนเลยก็ได้นะครับคือไม่มีกำหนดแล้วไม่มีกำหนดเวลาแล้วเขาเรียกภาษาไทยเขาเรียกวีซ่าถาวรหรือ permanent visa จุดนั้นเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตอีกอย่างหนึ่งคือเรารู้สึกลงตัวก่อนแล้ววีซ่าก็ผ่านแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลยตั้งธุรกิจใหม่ที่นี่ต่อโดยใช้ทำธุรกิจที่คล้ายๆเดิมที่อยู่เมืองไทยนี่แหละแล้วมันก็ค่อยๆค่อยๆคือเมื่อจากตอนแรกเนี่ยทุกอย่าง resource เนี่ยทุกอย่างเนี่ยใช้จากเมืองไทยนะครับคือหมายความว่ารายได้ที่ใช้ที่อยู่ที่นี่ใช้จากเมืองไทยเป็นหลักแล้วพอตั้งธุรกิจที่นี่มันมาเริ่มมีรายได้แล้วเนี่ยรายได้จากจุดนั้นเนี่ยมันเริ่มกลับมา support การใช้ชีวิตที่นี่แล้วนะครับทานจากวันนั้นถึงวันนี้ประมาณใช้เวลาอีกเกือบ2 ปีปีกว่าผมต้องบอกได้เลยว่าถึงจุดนั้นแล้วผมรู้สึกว่าชีวิตมันลงตัวมากแล้วมันไม่ต้องคิดว่าเราจะกลับไปเมืองไทยหรือว่าสนใจเมืองไทยเท่าไหร่จริงอยู่ที่ว่าธุรกิจยังอยู่เมืองไทยอยู่แต่ว่าเวลาเราเห็นข่าวที่เกี่ยวกับเมืองไทยนะฮะที่มันเกี่ยวกับความโง่ของรัฐบาลหรือเกี่ยวข้องกับอย่างล่าสุดมีที่แชร์กันอยู่มีป้ายรถเมล์ใช่ไหมไอ้ความโง่แบบเล็กๆน้อยๆแบบนี้เป็นความโง่ที่มันเป็น collective อ่ะคือเกิดขึ้นที่จุดนั้นจุดนั้นจุดนี้จุดนี้นะฮะผมไม่สนใจแล้วก็คือถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจจะรู้สึกมากกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้ผมรู้สึกน้อยลงเพราะว่าไอ้สภาพแวดล้อมที่ผมอยู่เนี่ยเป็นคนละแบบต้องยอมรับว่าในมุมมองของความเป็น selfish หรือการเป็นมองของตัวเองกับครอบครัวเป็นหลัก <laughs> มันมองอย่างนี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังแคร์ว่าไอ้คนไทยอยู่ยังไงเนี่ยอันนี้มันก็จะมีบ้างแต่มันน้อยลงนะครับมันน้อยลงอย่างล่าสุดมีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับค่าแรงขั้นต่ำที่เถียงกันอยู่เนี่ยผมก็รู้สึกว่าคือเมืองไทยน่าจะ move on ได้แล้วจากการพยายามกดค่าแรงคนพยายามหากำไรจากการที่ดันค่าแรงให้ต่ำเพื่อให้นายทุนมีกำไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเมืองไทยควรจะ move on ได้แล้วเพราะว่าเราอยู่กับแบบสิ่งแบบนี้มาตลอดเวลาแล้วโอเคว่าไอ้ค่าแรงเนี่ยมันค่อยๆขึ้นมาแหละแต่ว่ามันเอาจริงๆแล้วอัตราเร่งมันไม่พอนะครับมันยัง ภาพรวมๆมันยังน้อยอยู่นะครับเลยทำให้มันเกิดความเหลื่อมล้ำขั้นสุดคือคนที่มีเงินเยอะมากๆแล้วสังคมมันก็ทรีตเขาแบบหนึ่งกับคนที่พยายามทำทุกอย่างก็ยังลืมตาอ้าปากไม่ได้อะไรแบบนี้ผมรู้สึกน้อยลงเห็นใจคนไทยอยู่แต่ว่าไม่ได้มากเหมือนเก่าคือเมื่อก่อนนี่ผมรู้สึกเจ็บปวดในการที่อยู่เมืองไทยแล้วก็ในการที่จะเห็นสิ่งที่เวลาเขาก็ทำกับคนไทยด้วยกันเนี่ยว่ามันดูแย่จังเลยว่ามันเอาพูดได้ง่ายคือมันมาจาก basic ของการที่มองคนให้เป็นคนก่อนมันก็เลย treat คนเป็นอย่างนั้นนะฮะแล้วล่าสุดภรรยาผมส่งวิดีโอให้ผมดูเกี่ยวข้องกับการที่รถจะกลับรถที่ถนนหลักสี่เนี่ยมันกลับรถยากเนี่ยผมรู้สึกว่าถนนหนทางเมืองไทยเนี่ยมันสกปรกนะครับมันเหมือนประเทศอีกโลกนึงที่ผมไม่ได้เจอมาคือ ไอ้เรื่องพวกนี้มันสามารถแก้ไขกันได้นะมันไม่ใช่ว่าคนไทยจนหรือไม่มีงบอะไรแต่ว่าภาพรวมแล้วคือการดูแลกันเองเนี่ยการดูแลสิ่งแวดล้อมให้มันอยู่ให้มันน่าอยู่เนี่ยมันน้อยอ่ะมันแทบไม่มีอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าถ้าต้องกลับไปแล้วไปอยู่อย่างนั้นผมก็คงรับตัวเองไม่ได้เหมือนกันนะครับอะไรแบบนี้คือการย้ายประเทศเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่ผมเล่าให้ฟังแต่ตอนแรกว่ามันผ่านช่วงเวลามาหลายหลายเฟสนะใช้ resource เยอะมากนะครับแต่พอมันผ่านไปได้แล้วเนี่ยมันเป็นการอัปเกรดสิ่งแวดล้อมครั้งใหญ่ของชีวิตเลยคือจากเดิมคุณอ่านข่าวหนังสือพิมพ์แล้วคุณหรือว่าคุณตื่นมาคุณเจอถนนหนทางที่รถมันขับรถกันแบบประมาทกันแบบชนกันง่ายๆอย่างเงี้ยมาถึงประเทศที่มันไม่ใช่ว่านิวซีแลนด์ไม่มีอุบัติเหตุรถยนต์นะฮะมีแต่ว่ามันไม่ได้ถี่ขนาดนั้นก็ส่วนหนึ่งเพราะคนมันน้อยกว่าด้วยแต่อีกส่วนหนึ่งคือภาพรวมๆแล้วเนี่ยคนขับเนี่ยยังใส่ใจเรื่องกฎจราจรสูงกว่าไทยยกตัวอย่างเช่น ในเขตเมืองเนี่ยมันให้ขับแค่30เท่านั้นนะฮะเพื่อนผมมาจากต่างประเทศมาจากออสเตรเลียเขาอาจจะบ่นว่ามันไม่จริงแต่ว่ามันยังช้ากว่าที่คนไทยขับกันในเมืองในเขตที่คนเดินเยอะนะครับอะไรแบบนั้นเนี่ยก็ผมก็รู้สึกว่าก็ดีก็มันเหนื่อยช่วงแรกใช้เวลาเป็นปีกว่าจะปรับตัวได้ไอ้ใช้เวลาเป็นปีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบุคลิกนิสัยใจคอแล้วก็การที่คุณมาด้วยเช่นถ้าคุณมาตอน20ใหม่ๆคือคุณเพิ่งเรียนจบปริญญาตรีสมมุตินะหรือมายิ่งมา high school อะไรเงี้ยมาช่วงอายุ17 18ผมเข้าใจว่ามันจะง่ายกว่านี้เยอะนะครับพอผมมาตอน30กว่าแล้วชีวิตมันลงตัวที่อื่นที่เป็นไทยแล้วคือทำทุกอย่างคือมีทุกอย่างที่อยากมีแล้วต้องย้ายใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกเหนื่อยแล้วก็การที่มาแบบไม่มีญาติพี่น้องอยู่ที่นี่เลยนะครับก็รู้สึกโดดต้องมีคือต่อให้ผมเป็นคนที่ introvert หรือเป็นคนที่อยู่กับตัวเองเป็นหลักแล้วนะฮะพอมาแบบไม่มีใครเลยเนี่ยยอมรับว่ามันมีผลต่อจิตใจอยู่บ้างนะครับแต่จนกระทั่งสุดท้ายแล้วเราโฟกัสว่าเรามาที่นี่เพื่อลูกกันหลักเป็นลูกเป็นหลักเราก็เลยพยายามที่จะแบบผ่านมันพ้นไม่ได้จนปัจจุบันผมต้องยอมรับว่าตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วแล้วล่าสุดคุณแม่กับน้องชายกำลังจะมาแล้วเป็นสิ่งที่ผมค้นพบว่า ก็ดีละก็3ปีนะครับไม่ได้เจอก็คุ้มค่าคือการรอคอยมันมีความคุ้มค่าในท้ายที่สุดอยู่นะครับโอเคครับสำหรับตอนนี้เราอัดบันทึกเสียงมา20นาทีสำหรับท่านที่ฟังแล้วเน็ตกระตุกเนี่ยต้องขอโทษนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ edit แล้วก็อัปเดตใหม่เป็นพอดแคสต์ให้ฟังง่ายๆนะขอบคุณมากครับที่ฟังจนจบ
มันคอยดูแล และรักษาดวงใจ เก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอ สิ่งที่ฉันต้องการก็คือ ให้เราคอยดูเสมอ ว่าหากเราเพ้อลืมไป แล้วดวงใจจะหาย มันคอยดูแล และรักษาดวงใจ เก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอ